สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยเวลานี้ค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ วันนี้จะนำเสนอเทคนิคสี oil pastel ค่ะ ส่วนวิทยากรก็คืออาจารย์อนบวุฒิค่ะ อาจารย์อนบสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เห็นอาจารย์เตรียมกรอบผ้าใบ จะเขียนบนกรอบผ้าใบเหรอคะ
ครับจะเขียนบนกรอบผ้าใบ เพราะว่าผ้า ที่เราใช้เนี่ยน่าจะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีชัดเจน
ค่ะ
กับกับการใช้ oil pastel แต่ไม่ใช่หมายความว่าใช้อย่างอื่นไม่ได้นะวัสดุมันมีหลายอย่าง แต่เนื่องจากผ้าเนี่ยมันมีหลายลักษณะ texture ของมัน ความหยาบความละเอียดมันต่างกัน ถ้าเราเลือกที่จะเขียนกับวัสดุ เช่นเราจะเขียน still life หุ่นนิ่งอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
หรือภาพคนเนี่ยเราก็อาจจะใช้อย่างหนึ่งแต่เนื่องจากวันนี้เราเลือก ที่จะเขียน ดอกไม้สวยๆ เราก็น่าจะ
ค่ะ
ใช้ texture ที่มันพอดีพอดี
ค่ะ
คือไม่หยาบมาก
คือใช้ผ้าใบจะมีลูกเล่นมากกว่า
ครับ
อาจารย์อนบใช้สีส้มร่างภาพดอกเฮลิโคเนียตามต้นแบบด้วยน้ำหนักมือเบาๆเพื่อกำหนดรูปทรงของดอกโดยจัดวางให้ตัวดอกเอนย้อยลงมาทางซ้ายมือเพื่อสร้างให้เป็นจุดเด่นของภาพแล้วกำหนดจุดโดยวาดรูปใบและแรงเงาด้วยสีเขียวเพื่อสร้างน้ำหนักแสงเงาด้วยการระบายสีเขียวอ่อนเข้มให้ได้ง่ายยิ่งขึ้น จากนั้นใช้สีเหลืองวาดดอกที่กำลังโตบริเวณโคนต้น แล้วเพิ่มโทนสีสว่างเพื่อระบายปลายดอกให้มีความสดใส ส่วนตัวดอกใช้สีแดงระบายด้วยน้ำหนักมือที่มากขึ้น
ถ้าเราใช้สีตัวนี้เราก็ใช้สีที่เห็นในดอกไม้สีแดงเนี่ยเราก็ใช้ สีแดงล่างเลย สีแดงซึ่งอาจจะเป็นแดงหรือส้ม ถ้าดอกไม้ชนิดนั้นมีมากกว่าสามสีหรือสองสีเนี่ยเราควรจะใช้สีกลางๆ เช่นระหว่างสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยมันคือสีอะไรสีกลาง เช่นสีส้ม อยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็เอามาล่างภาพ เพราะว่าส้มไปเหลืองได้ แล้วก็ส้มไปแดงได้
อาจารย์อนบใช้สีอ่อนระบายให้น้ำหนักแสงที่ตกกระทบกับใบไม้ในบางส่วนก่อนเพิ่มสีสันของตัวดอกโดยระบายสีส้มด้วยน้ำหนักมือที่มากขึ้นเพื่อให้เนื้อสีกลมกลืนไปกับสีที่ระบายไว้ก่อนหน้าซึ่งอาจารย์อนบบอกว่าควรระบายไปในทิศทางเดียวกัน
ทิศทางก็สำคัญ คือคนถ้าจะหัดเขียนรูปเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะไปทางใดทางหนึ่ง เช่น สี่สิบห้า องศา มืออาจจะปัดไปเฉียงเฉียง สี่สิบห้า องศา หรือถ้าทำเป็นแนวดิ่ง ถ้าถ้าถนัดก็คือพยายามล่างไปในทางแนวเดียว ถ้าเกิดเราไปหลายทางเนี่ย แทนที่มันจะจบไปในหนึ่งนาที มันก็จะกลายเป็นสองนาที
สำหรับการสร้างระยะของภาพ อาจารย์อนบใช้สีโทนร้อนและสีโทนเย็น ค่อยๆระบายเพิ่มองค์ประกอบภาพ โดยใช้สีอ่อน เช่นสีฟ้า เหลือง ระบายเพิ่มองค์ประกอบในระยะหลัง และให้น้ำหนักแสงบางส่วน แล้วใช้สีเข้ม เช่นสีน้ำเงิน สีม่วง ระบายองค์ประกอบในระยะหน้า และให้น้ำหนักเงาในส่วนลึก ซึ่งอาจารย์อนบแบ่งอัตราการใช้สีโทนร้อนให้มากกว่าสีโทนเย็นเล็กน้อย เพื่อทำให้ภาพดูนุ่มนวลและเสริมจุดเด่นให้ดูสวยงามมากขึ้น
อืมการใช้สีตรงข้ามเนี่ย นี่แหละคือหัวใจการทำงาน ทำงานศิลปะถ้าสีตรงข้ามมันมีเท่ากันห้าสิบห้าสิบมันก็จะกลายเป็นตรงข้ามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ทฤษฎี แต่ถ้าเอามาทำด้านศิลปะเนี่ยมันควรจะแปดสิบยี่สิบ แต่ว่าอันเนี้ยเราดูแล้วเป็นร้อนอยู่ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นเย็นอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ภาพมันจะดูนุ่มนวลสวยงามขึ้น
สำหรับการแต่งรายละเอียด อาจารย์อนบเพิ่มน้ำหนักแสงเงา บริเวณใบและดอก ด้วยสีเขียวเข้มและเขียวอ่อนเพิ่มเติม ก่อนลดความเข้มของดอกในระยะหน้าด้วยสีชมพูเล็กน้อย เพื่อสร้างความกลมกลืนระหว่างวัตถุกับแสงเงา และวาดใบเพิ่มบนพื้นที่ว่างบางส่วน เพื่อสร้างความสมดุลให้กับภาพ จากนั้นเพิ่มความชัดเจนขององค์ประกอบด้วยสีเข้มอีกเล็กน้อย
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นการเขียนแบบ free form นะคะ หรือว่าเป็นการปล่อยให้รูปทรงเป็นไปตามอิสระตามจังหวะอารมณ์และความรู้สึกของผู้สร้างสรรค์นะคะ แต่ว่าอาจารย์อนบคะสีต่างๆที่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรตรงนี้คะ
อ๋อมันเน้นให้เกิดความสวยงามความ สะดุดตามากยิ่งกว่าคือปกติแล้วการเขียนเนี่ยมันแค่เป็นแค่ ลักษณะของดอกของสีที่เห็นธรรมดาพอเราเน้นสีตรงข้ามเข้าไปนะจุดเล็กๆเนี่ยที่เราเห็นนะจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้ภาพดูเด่นขึ้นถ้าเทียบก็ เหมือนเราตำน้ำพริกเนี้ย
ค่ะ
ถ้ารสชาติน้ำพริกมัน ธรรมดาจืดชืดที่ทั่วไปที่เขาขาย มันคือปกติแต่ถ้าเกิดไอ้จุดเล็กๆเนี่ยมันคือ เปรี้ยวหวานเผ็ดมันจะทำให้งานดู โดดเด่นยิ่งขึ้น
ค่ะก็คือจะทำให้ภาพเนี่ยมีสีสันแล้วก็มีความชัดเจนขึ้นมาอีกด้วย เพราะว่าทุกสีนี่ก็มาจากดอกไม้นั่นเองนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์อนุมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์คะนี่ก็คือเราเอาอะไรมาขูดเพื่อสร้างไฮไลท์ได้ไหม
อ๋อได้ครับเราจะใช้คัตเตอร์ก็ได้ใช้ไม้ก็ได้ สิ่งที่มีอยู่สามารถขูดได้เลย
สำหรับการใช้สี oil pastel หรือสีเทียนในการวาดภาพบนผ้าใบ ควรจะเริ่มฝึกวาดบนผ้าใบที่ทอด้วยเส้นที่มีขนาดเล็กก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมทิศทางและการลงน้ำหนักมือ เนื่องจากไม่ว่าจะลงน้ำหนักมือเบาหรือหนัก สีที่ปรากฏก็ยังคงมีความสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังผสานสีให้กลมกลืนกันได้ดีกว่าผ้าใบที่ถักทอด้วยเส้นใยขนาดใหญ่ จะกินเนื้อสีในปริมาณที่มากกว่า หากลงสีพลาดแล้วกลับมาลงทับสีอีกครั้ง อาจทำให้ภาพดูช้ำและสีไม่สดใส
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านสวัสดีทุกคนลูกหลานทุกคนที่รอชม รอชม <laughs> แม่เดี๋ยวนี้เขาชมกันเยอะ แม่แย่งกันชมแย่งกันชมรายการนี้โอ้โหสอนศิลป์ ดังซะแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะสอนศิลป์ดังซะแล้วแห่กันมาชมชมกันเข้าไปมัน <laughs> วันนี้ มาตอบคำถามท่านพี่น้องประชาชนลูกหลานอีกแล้ว เฮ้ยคำถามไปไหนวะนี่ เอ้าไอ้ก้อยไอ้ก้อยเอาคำถามมาไอ้โอ้โหมันเอาไปไว้ไหนวะเนี่ย เอ้าโอ้โหไอ้ก้อยเรา แม่ บึบบับบึบบับแม่ก้อยมันน่ารักมากอ้าวคำถาม อ้าผมอยากจะทราบว่าทำไมงานศิลปะของไทยต้องติดทองคำเปลวด้วยครับแม่ แล้วทองคำเปลว ที่เป็นจริงกับทองวิทยาศาสตร์มันแตกต่างกันอย่างไรครับและสังเกตได้อย่างไรว่าไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของวิทยาศาสตร์ รบกวนด้วยนะครับอาจารย์ จากถาปนามพระนคร <laughs> ท่านผู้ชม ทองคำเนี่ยนะบอกไว้ก่อน ที่ปิดทองกันทุกวันที่วัดทั่วไปนั่นแหละ ทองปลอม ท่านผู้ชมดู ลูกหลานดูทองคำจริงกับทองคำเก๊มันแตกต่างกัน แม่มองไม่ออกนี่ยุ่ง มันจะแตกต่างกันแบบโลกแตกโลกแตน นะครับ ทองคำวิทยาศาสตร์จะแข็งกระด้าง มันแข็งเห็นไหม มันไม่ดิ้นเลยเป่ามันไปทั้งแผ่น เป่าแล้วมันไปทั้งแผ่น แต่ทองคำเปลวดูสิมันเคลื่อนไหวมันบางมากมันเคลื่อนไหวยุกยักยุกยักยุกยักแล้วสีมันแตกต่างไอ้ทองคำปลอมเนี่ยมันจะออกแดงๆไอ้ทองคำจริงเนี่ยมันจะเป็นทองมันจะออกเหลืองประกายงดงามแล้วผิวไหวผิวไหว ละลาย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 หายไป หายไปกับมือ ผมเสกหายไปเลยแต่รู้ไหมทองคำปลอม ทองคำปลอมหยิบมาแข็งกระดกกระเดกเห็นไหมติดมือไม่ละลายหายไป เห็นไหม บี้ไปติดมือ เห็นไหมดังนั้นทองคำจริงละลายเลยหายไปเลย เห็นไหมทองคำปลอม <laughs> วิทยาศาสตร์กระจอกกระจอกพอยังเข้าใจยัง ทองคำจริงและทองคำปลอมจำไว้เลยที่ปิดทอง <laughs> ทุกวัดทองปลอมยกเว้นวัดรวย <laughs> เพราะมันแพงทองมันแพงเอ้าสวัสดีแค่นี้
ไปใช้ สีที่
ไอ้ก้อยเอาทองมาไอ้ก้อยเอาเอานี่ไปคืนไอ้ก้อยแล้วจะไปพูดกับท่านได้ยังไงโอ้โหเอาไปไอ้ก้อยไอ้ก้อยมาอีกเอาแผ่นเดียวเอาแผ่นเดียวไอ้ก้อย